การที่เป็นข้างนี้ก็คือขาไม่มีแรงใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ ข้างนี้มันจะเสียวข้างนี้นะ
ข้างนี้คืออะไรข้างนี้เป็นเพราะอะไร
หัวเข่า
หัวเข่าคือ
เสียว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 
เดินแล้วเสียวใช่ไหม
ใช่
สาเหตุที่มันเกิดอาการเสียวแล้วก็ปวดเนี่ยมันเกิดจากอะไรเล่าให้ฟังดิ
นี่ก็เส้นประสาทแตก
เส้นเลือดในสมองแตกใช่ไหมมากี่เดือน
ที่สองสาม
3 เดือนแล้วนะ คือไปหาหมอปกติใช่ไหม
ปกติ
ใช้ น้ำพู ทาลงไปบนเข่าทั้งสองที่มีอาการนะครับ น้ำพู ใช้ใบส้มปล่อยนะครับ ขั้นตอน เช็ด น้ำพูด้วยใบส้มปล่อย แล้ว ใช้ ภูซากัวทับลงไปอีกครั้งบนเข่าทั้งสองข้าง
ธุระที่ไปโรงพยาบาล ยาต้านเกล็ดเลือดไงว่าไปหาหมอไปให้หมอดูว่าไปกินตัวนี้มัน
ครับเดินเข้ามาใช้ไม้เท้านะครับแล้วไม้เท้าอยู่ไหนอะ walker ใช่ไหม ขากลับนี่เดี๋ยวให้คนที่ walker กลับไปเลยเดินไปเลยรองเท้าอยู่ไหน
ข้างๆครับพี่
อันไหน ใส่รองเท้าไม่ต้องจับ walker แล้ว walker ทิ้งไปเลย ใส่รองเท้า พี่ถือ walker ไปให้เขาให้
หาอะไรไปดมก่อน
โอเค พี่ถือไม้เท้าตามมา ไม้เท้าถูกหามตามแล้วครับตอนนี้ คุณผู้ชายเดินเองแล้ว นะครับคุณผู้หญิงก็ไม่เป็นผู้แบกไม้เท้ากลับแล้วครับ ค่อยๆเดินนิดเดียว ค่อยๆเดินครับนิดเดียว จะถึงแล้ว นะครับ เจอเลยครับค่อยๆเดิน เก่งมากเก่งมาก นาน